สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปิ่นมณีพินโย ขอนำเสนอขายคอนโดหรู อยู่ใจกลางวิวเขาที่สวยงามมากๆค่ะ ในคอนโด 360 องศา เข้าทางกม.9 แล้วก็เลี้ยวเข้ามาประมาณ 2 กิโลนะคะ อยู่ชั้น 5 ไม่เปี่ยวไม่ไกลไม่อันตรายค่ะ คอนโดนี้เนื้อที่โดยรวมทั้งหมดแล้ว 121 ตารางเมตรนะคะ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ แล้วก็ห้องครัวห้องโถง ดูโล่งโปร่งสบาย จะเห็นวิวเขาสวยงามมากๆค่ะ อันนี้คือในส่วนของห้องโถงนะคะ จะเห็นวิวสวยงาม เพราะอยู่ชั้น 5 ทุกมุมห้องของคอนโดห้องนี้นะคะ จะเห็นวิวเขาสวยงาม เอกสารโฉนดพร้อมโอนนะคะ ราคาขายอยู่ที่ 7 ล้านบาทค่ะ แถมเฟอร์นิเจอร์ หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูห้องนอนกันนะคะ คอนโดนี้ก็จะมีค่าส่วนกลางเดือนละ 40 บาทต่อตารางเมตรนะคะ ก็จะมียาม แล้วก็มีฟิตเนส มีสระว่ายน้ำ แล้วก็มีห้องเด็กเล่นนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดมีคุณลูกเด็กเล็กนะคะ ก็สามารถไปเล่นที่ห้องเด็กเล็กได้ค่ะ ห้องน้ำก็กว้างใหญ่นะคะ แยกเปียกแยกแห้งกั้นกระจกอย่างสวยงามค่ะ ห้องนอนนี้จะมีห้องน้ำในตัวนะคะออกมาก็จะมีตู้เสื้อผ้า 1 ตู้นะคะ คลาสสิกมากค่ะ ห้องนี้ก็จะมองเห็นวิวเขาสวยงามเช่นกันค่ะ ทุกห้องของคอนโดในห้องนี้ 121 ตารางเมตร ก็จะเห็นวิวเขาทุกห้องนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะคะ ห้องน้ำนี้ก็จะอยู่ด้านนอกค่ะ เผื่อมีแขกมาบ้านก็จะสามารถเข้าห้องน้ำนี้ได้นะคะ ก็จะแยกเปียกแยกแห้งเช่นกันค่ะ มีกระจกกั้นอย่างดี ห้องน้ำกว้างนะคะ ก็จะมีเตียงเดี่ยว 2 เตียงนะคะ ก็จะเห็นวิวเขาสวยงามเช่นกันค่ะ มีแอร์ให้ด้วยนะคะ ห้องนี้ก็จะเห็นวิวเขาสวยงามมากเช่นกันค่ะ ราคาขายอยู่ที่ 7 ล้านบาทนะคะ บนเนื้อที่ 121 ตารางเมตร 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ แล้วก็มีห้องครัว ห้องโถงนะคะ อยู่ชั้น 5 ในคอนโด 360 องศา อยู่กม. 9 แล้วก็เข้าซอยมาประมาณ 2 กิโลก็จะถึงคอนโดนี้นะคะ ไม่เปี่ยว ไม่ไกล ไม่อันตรายค่ะ คอนโดนี้ก็จะมีฟิตเนส มีสระว่ายน้ำ ก็สามารถไปใช้บริการได้ค่าส่วนกลางตารางเมตรนะคะ ตารางเมตรละ 40 บาทค่ะ ราคาอาจจะสูงไปนิด เพราะว่าได้วิวเขาที่สวยงามมากๆค่ะ อยู่ชั้น 5 ไม่อึดอัดนะคะ โล่งโปร่งสบาย เห็นวิวเขาสวยงามมากค่ะ ตามภาพวิดีโอ